สวัสดีครับ วันนี้เราจะ มารีดชุดภูไทสวยๆนะครับมีชุด กระโปรงเสร็จแล้วไปดูในคลิป หลังๆได้ครับวิธีรีดกระโปรงตอนนี้มาดูรีดเสื้อ รีดจากด้านในก่อน รีดเสื้อสวยๆ จากด้านในก่อนนะครับ สาวภูไท สวยๆที่ไปรำอยู่วัดธาตุ เบื้องหลังของความสวยงาม รีดจากด้านในก่อน ชุดภูไท เมืองสกลนคร ฉีดน้ำไปเยอะๆ รีดจากด้านในก่อน สาวภูไทฟ้อนรำ อยู่งานวัดธาตุเชิงชุม ปีนี้มีนางงามมาลำด้วย สาวสวย สาวสวยสาวงาม รีดด้านในของตัวเสื้อนะครับ วันนี้ฝนตก ฝนตกแรกของปี บรรยากาศดีดี รีดจากด้านหลังนะครับด้านหลังของแขนเสื้อต่อไปรีด ด้านหลังของแขนเสื้อ ด้านหลังของแขนเสื้อ รีดดูนะครับ เหลือนี้ไว้ ขึ้นเบาะลองรีดอีกทีหนึ่งด้านหน้า ด้านหน้าของตัวเสื้อ ต่อไป รีดตรง ไหล่นะครับ ตรงไหล่ด้านหลัง น้ำยา ด้านหลังด้านหน้า นิดนึง น้ำยาลงไปอีก ต่อไปรีด ด้านหน้าของตัวเสื้อนะครับ ฝั่งซ้ายมือ ซ้ายมือของตัวเสื้อก่อน เราก็รีดแต่งๆเพราะว่าเรารีดจากข้างในแล้วมันจะเรียบแล้วบางส่วน ขวามือของตัวเสื้อ ฉีดน้ำยาลงไป รีดเลย ความร้อนพอประมาณ ขยับเรื่อยๆนะครับ วนให้รอบตัวเสื้อ เสื้อสาวผู้ไทย ของจังหวัดสกลนคร งานประจำปีไหว้พระธาตุเชิงชุม จัดครับ จัดแต่ไม่มีมหรสพ ไม่มีหมอลำเหมือนกับทุกปี คอนเสิร์ตหมอลำก็ไม่มี โควิด ช่วงโควิด ครับต่อไปรีดแขนด้านบน ของตัวเสื้อสอดเข้าไปที่เบาะรองรีด รีดแขน ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือรีดแขน ส่วนบน ลักษณะเหมือนแขนกลมนะครับ แขนกลมไม่ใช่แขนกีบ ดื้อ แขนกลมๆเพื่อความสวยงามครับ เสร็จแล้วข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง แขนด้านบน ฉีดน้ำยาลงไป เบื้องหลังของความสวยงามอยู่ที่ร้านซักรีด ร้านตัดเย็บ เสร็จแล้วครับ อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ